ท่านผู้ฟังที่เคารพครับสารจากสวนวันนี้นำมรดกธรรมของพระเจ้าคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่พุทธทาสภิกขุมาฝากท่านที่เคารพตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งวันนี้เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา บางท่านก็เข้าใจกันดีแล้วว่าเป็นวันวิสาขบูชา ซึ่งเป็นวันประสูติตรัสรู้และก็ปรินิพพานพูดสั้นๆว่าวันนี้เป็นวันพระพุทธนะครับเรามักจะเข้าใจกันว่าการปรินิพพานขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นหมายถึงการเสด็จดับขันธปรินิพพานคือตายไปแล้ว นั่นเป็นความเข้าใจของเราในแง่มุมหนึ่งเรียกว่าเป็นการเข้าใจในแง่ของภาษาคน เพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องธรรมของพระเจ้าคุณท่านในว่าด้วยเรื่องของพระเจ้ายังไม่ตายนั้น ท่านลองมาฟังดู ท่านที่งงก็จะหายงงท่านที่ไม่เข้าใจก็จะได้เข้าใจท่านที่เข้าใจพุทธศาสนามาแล้วถ้ามาติดตามอีกก็จะเข้าใจยิ่งขึ้น ท่านที่เคารพครับเรื่องพระพุทธเจ้ายังไม่ตายนั้น เป็นการพูดในแง่ของภาษาธรรมนะครับ เรามักจะเข้าใจแต่ภาษาคน ท่านที่เป็นชาวพุทธเราควรจะต้องเรียนรู้ คำศัพท์ในทางพุทธศาสนาเนี่ยทั้งภาษาคนและก็ภาษาธรรม นะครับ เพราะนั้นวันนี้เพื่อจะเป็นการเน้นย้ำ และเป็นการสืบมโนปณิธานของพระเจ้าคุณท่านคุณหลวงปู่ก็จะนำเรื่อง พระพุทธเจ้าตายไม่เป็นเนี่ย หรือพระพุทธเจ้าจะไม่ตายเนี่ยเอามาฝากท่าน ทั้งตอนเช้าตอนกลางวันตอนหัวค่ำแล้วก็ตอนดึก ก็จะมาฝากทั้งสี่ตอนเรียกว่าเรื่องพระพุทธเจ้าจะไม่ตายเนี่ยจะเอามาฝากจนจบเรื่อง ท่านลองติดตามดูแล้วท่านก็จะตระหนักรู้และก็จะเข้าใจพุทธศาสนามากยิ่งกว่าที่แล้วมา เชิญท่านติดตามรับชมรับฟังในโอกาสนี้ขอบพระคุณครับ
คำว่าพุทธะ ก็หมายถึงพระพุทธเจ้า ถ้าพูดกันอย่างภาษาคน ก็ต้องถือว่าท่านได้ประสูติหรือได้เกิดขึ้นในโลก ที่ สวนลุมพินี เกิดมาเป็นทารก แล้วก็เติบโต จนกระทั่งได้ออกไปตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า แล้วก็ปรินิพพาน ที่ป่าสาลวันอย่างที่เราพูดกันนี้ นี่เป็นภาษาคน มีพระพุทธเจ้าอย่างคน แล้วก็ขออภัยที่จะพูดว่าเป็นอย่างเปลือกเสียมากกว่า เพราะว่าพระพุทธเจ้าที่แท้จริงนั้นได้เกิดขึ้นในวันที่เราเรียกกันว่าวันตรัสรู้ หมายความว่าธรรมกายได้ปรากฏออกมา แล้วพระพุทธองค์ก็ทรงถือ เอาธรรมกายนี้ว่าเป็นพระองค์ หรือเป็นพระตถาคต แต่ไม่ใช่บุคคลที่สมมติกันว่าเป็นพระพุทธเจ้า อย่างที่ท่านกล่าวในพระบาลีนี้ว่านี่เป็นอธิวจนะของตถาคตคือคำว่าธรรมกายบ้างพรหมกายบ้าง ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นตถาคตนี้ย่อมแสดงว่าการเห็นธรรมหรือเห็นตถาคต นั้นมีอยู่จนกระทั่งทุกวันนี้และในอนาคต อันยืดยาว ตลอดอนาคตกาลนานไกล และเมื่อจะปรินิพพานก็ตรัสว่า ธรรม ก็ดี วินัยก็ดีอันแสดงแล้วบัญญัติแล้วนั่นจักอยู่เป็นพระศาสดาของพวกเธอ ตลอดกาลนานเพราะความ ล่วงไปแห่งสังขารนี้ นี่ก็แสดงว่า พระศาสดายังอยู่ตลอดกาลนาน ดังนั้นถ้าผู้ใด มาคิดหรือมาพูดว่า พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว ก็แสดงว่าเป็นคนแสนที่จะ กตัญญู คือเป็นผู้ฆ่าพระพุทธเจ้าให้ตายเสียเอง สาวกสมัยนี้เก่งมาก ที่สามารถฆ่าพระพุทธเจ้าให้ตายเสีย โดยที่คิดและก็พูดว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว ปากของเขา เป็นอย่างไรบ้าง ที่กล้าพูดว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว ในเมื่อพระองค์ตรัสว่าจักอยู่ตลอดกาลนานกับพวกเธอทั้งหลาย ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นตถาคต เห็นได้ตลอดกาลเมื่อมีการปฏิบัติที่ถูกต้อง ถ้าพระพุทธเจ้าตายแล้วจะเห็นธรรมได้อย่างไร มันก็ขัดกันกับข้อที่ว่าพระองค์ตรัสว่าเราจะอยู่เป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายตลอดกาลนาน แต่เดี๋ยวนี้มาถือเอาตามหลักแห่งบาลีอคัญญสูตรนี้มันง่ายกว่า ซึ่งพระองค์ตรัสว่า <coughs> คำนี้ เป็นไวยพจน์ ของตถาคต คือคำว่าธรรมกายโยดังนี้บ้าง ธรรมกายนั่นแหละเป็นตถาคต แล้วธรรมกายนี่มันตายได้เมื่อไร ใครจะฆ่าธรรมกายให้ตายได้ นอกจากปากอันสกปรกของสาวกผู้อวดดีที่พูดว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว แต่ว่าเมื่อกล่าวโดยภาษาธรรมก็กล่าวกันอย่างนั้นอาตมาก็ต้องกล่าวอย่างนั้น ตามที่เขากล่าวกล่าวกันไป นึกแล้วก็น่าสังเวชใจ ที่เรามารู้เรื่องของพระพุทธเจ้ากันเพียงเท่านี้ แล้วก็ฆ่าพระพุทธเจ้าให้ตาย อย่างโง่เขลาอย่างมายาอย่างลมลมแล้งแล้งกันอยู่ทุกวัน ที่พูดว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานเสียแล้ว ถ้าจะพูดให้ถูก จะพูดว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานดี หรือว่าจะพูดว่ากิเลส ปรินิพพานดี ถ้ากิเลสปรินิพพานนี่ก็พอจะมองเห็นจริง เพราะกิเลสดับ อย่างหมดเหตุหมดปัจจัยต่อไปไม่อาจจะเกิดขึ้นอีกสำหรับพระพุทธเจ้านั้น นั่นกิเลสต่างหากมันปรินิพพานดับสนิทเย็นรอบไปไม่มีเหลือ แต่พระพุทธเจ้าต้องยังอยู่กับเรา จนกระทั่งเดี๋ยวนี้และตลอดอนาคตกาลนานไกล เพราะพระองค์ได้ตรัสว่าธรรมกายโยอิติปิ ตถาคตคือธรรมกายดังนี้บ้าง ธรรมกายโยอิติปิ ตถาคตคือ พรหมกายดังนี้บ้าง ธรรมภูโตอิติปิ ตถาคตคือ ธรรมภูต ดังนี้บ้าง พรหมภูโตอิติปิตถาคตคือพรหมภูตดังนี้บ้าง ที่พูดว่าธรรมกายอันนี้ก็ฟังง่าย คือเป็นกายแห่งธรรม ตายไม่ได้ที่พูดว่าพรหมกายก็คือกายที่เป็นพรหมคือประเสริฐ คือไม่รู้จักตายด้วยเหมือนกัน คำว่าพรหม มีอยู่หลายความหมาย ที่นอกพุทธศาสนาออกไป ก็ถือว่าพระพรหม เป็นผู้สร้างโลก และพระพรหมก็เป็นสิ่งสูงสุดกว่ามนุษย์ ใดๆ แต่ถ้าคำว่าพรหมมาใช้ในพระพุทธศาสนาก็หมายถึง สิ่งที่สูงสุด แล้วก็ไม่มีอะไรยิ่งไปกว่าธรรมนั่นเอง เป็นสิ่งที่สูงสุดประเสริฐที่สุด ล้วนแต่เป็นเรื่องสูงสุดสุดทั้งนั้น ข้อที่ว่า พระองค์เป็นพรหมภูเป็นธรรมภูโต แปลว่าเป็นธรรมเป็นแล้วหรือว่าพรหมภูโตเป็นพรหมเป็นแล้ว นี่เป็นเครื่องยืนยันว่าได้เป็นแล้วไม่ใช่จะเป็น แต่ว่าได้เป็นแล้ว เป็นธรรม เป็นแล้วเป็นพรหมเป็นแล้ว แล้วใครจะฆ่าให้ตายได้ แล้วใครจะมากล้ากล่าวว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานสูญสิ้นไปหมดแล้ว หรือจะกล่าวให้เตลิดเปิดเปิงไปกว่านั้นก็ยังมี เมื่อตอนกลางวัน เราปรารภกันถึงพระพุทธเจ้าในส่วนที่เป็นบุคคลในภาษาคน เราก็พูดว่าประสูติบ้างตรัสรู้บ้างนิพพานบ้าง แต่อาตมาก็ได้ กล่าว ให้เห็นแนะให้เห็นชี้ให้เห็นอยู่เสมอว่าดูให้ดี การประสูติการตรัสรู้และปรินิพพานนี้ มีได้ในวินาทีเดียวกัน ดังนั้นจึงไม่หมายถึงบุคคลที่เป็นอย่างนี้อย่างนั้น แต่หมายถึงธรรมหรือธรรมกายที่ปรากฏขึ้น ในวินาวินาทีนั้น เรียกว่าการเกิดขึ้นแห่งพระพุทธเจ้าการตรัสรู้แห่งพระพุทธเจ้าการปรินิพพานของพระพุทธเจ้า นี่ดูดีๆว่าหมายถึงอะไรที่ตรงไหน ถ้าเราพูดอย่างคนก็หมายถึงคนมีเนื้อมีหนังแล้วก็เกิดขึ้นแล้วก็ตายไป แต่ถ้าพูดถึงธรรมก็หมายถึงสิ่งที่ไม่รู้จักตาย หากแต่ว่าปรากฏขึ้นแก่จิตใจ ของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แล้วท่านก็เลิกถือว่าร่างกายนั้นเป็น ตัวท่าน หรือว่าจิตใจนั้นเป็นตัวท่าน เพราะว่าร่างกายกับจิตใจ หรือรูปกับนามนี่มันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเกิดดับอยู่เสมอ แต่ว่าสิ่งที่มาปรากฏแก่จิตใจนั้น ถ้าเป็นอย่างพิเศษ ที่เรียกว่าธรรมกายอย่างนี้แล้วไม่เกิดไม่ดับกับใครหมด จะเป็นตัวมันเองอยู่ได้ตลอดเวลา จนถึงกับเรียกว่าพรหม คือตายไม่ได้ และมีอยู่ตลอดเวลาเป็นอนันตกาลเป็นความหมายที่ใช้ ในภาษาที่พูดกันอยู่ในสมัยพุทธกาลนั้น ดูดีๆก็จะเห็นว่ายังมีพระพุทธเจ้าในภาษาคน ที่เรียกว่าธรรมกายบ้าง พรหมกายบ้าง ที่ไม่รู้จักตาย ธรรมเทศนานี้เป็นธรรมเทศนาครั้งสุดท้าย ของวันนี้จึงได้พูดถึงเรื่องของพระพุทธเจ้า ในภาษาธรรม คือมีธรรมเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงการเกิดการตายในทางเนื้อหนัง จะพูดได้ก็แต่การปรากฏออกมา ของสิ่งนั้น ที่จิตใจของบุคคลที่เราสมมติ กันว่าเป็นพระพุทธเจ้า